ก้าวไปทีละนิดดีกว่าคิดแล้วไม่เดินนะครับผมพ้อกับผมนะครับช่องของเคนตะ Channel นะครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เฮาสิคิดอย่างเดียวบ่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันสิเป็นรูปธรรมนามธรรมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม ดังนั้นนะครับ การที่เราจะก้าวไปทีละนิดนะครับ บ่แม่นแค่ว่าเฮาสิคิดอย่างเดียวนะครับ เราจะคิดอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่า คิดอย่างเดียวมันอยู่หมุนแค่อยู่ในหัวเฮานะครับ แต่เราไม่ลงมือทำสักทีนี่ มันจะไม่เกิดมันจะไม่โตเพราะว่าการที่เราเริ่มปลูกนะครับการที่เราเริ่มปลูกนี่ มันจะเป็นก้าวแรกนะครับของการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่การที่เราคิดนี่เราต้องวางแผนนะครับในการคิดนี่ วางแผนว่านี่ เฮาสิเฮ็ด1ไร่นี่เฮาสิเฮ็ดหยังแหน่เราจะมีอะไรบ้างไม้ พืชผักผลไม้อะไรบ้างต่างๆนานาชนิดต้องบอกว่าจังซั่นต้องปลูกทุกอย่างนะครับกินบ่กินก็ต้องปลูกไอ้ไหนที่มันเป็นของกิน นะครับผมปลูกหมดเลยนะครับอันไหนที่คนมักดีๆแฮ่งปลูกหลายแน่นะครับผม แล้วก็ปลูกพืชที่แบบว่าให้ผลผลิตต่อเนื่องนะครับพืชผักที่ให้ผลผลิตต่อเนื่อง บ่ได้เฮ็ดดุบ่ได้เฮ็ดบ่อยนะครับผม ขิงข่าตะไคร้นะครับ ชะอมนี่พวกปลูกครั้งเดียวแล้วสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดบ่ต้องกลับมาเมื่อยเฮ็ด นะครับผม อะไรที่ปลูกไม่ต้องบ่อย สำหรับมุมมองของเคนตานี่แล้วกลับเก็บผลผลิตได้ตลอดเวลา นะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันสิเป็นการลดแรงของเจ้าของนำ บ่แม่นว่ากลับมาปลูกแล้วกลับมาปลูกกลับมาปลูกอันนั้นควรทำน้อยกว่าอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าตัวนั้นน่ะมันสิใช้แรงหลายเพราะว่าเฮาสิเมื่อยนะครับผมเพราะว่าการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ต้องบอกว่ามันจะเหนื่อยมันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อยและมันลำบากอยู่นะครับผมสำหรับผู้ใดที่ มองบ่ออกยังบ่เคยเฮ็ดนะครับผมอาจจะมองว่าคนที่เขาเฮ็ดเนี่ยมันงามมันสวยมันร่มรื่นมันแบบว่า เฮ็ดเบิ่งตาม YouTube แล้วมันดีต้องบอกว่าจังซั่นแต่จริงๆน่ะ ความบนไอ้เขาเอิ้นหยังพื้นหลังที่คำว่าสวยคำว่าดีเนี่ยมันแลกมาด้วยความเหนื่อยนะครับ ความเหนื่อยยากความลำบากผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาว แต่ถามว่ามันคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่า เพราะว่ามันสิสามารถเลี้ยงชีวิตเฮานะครับเป็นแหล่งอาหารที่ดีให้กับตัวเฮาเองและสร้างรายได้ ในระดับหนึ่งต้องบอกว่าในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันสิ ขยับระดับขึ้นไปนี่มันอยู่กับตัวบุคคลอยู่กับความรู้ความสามารถของคนคนนั้น ดังนั้นการที่เฮาสิก้าวไปทีละนิดนะครับผม เดินไปทีละก้าวนี่ มันสิเป็นก้าวที่มั่นคง มันบ่แม่นก้าวแบบ ก้าวกระโดดนะครับผม การเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่และการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน มันบ่แม่นเฮ็ดแบบก้าวกระโดดเด้ครับ มันก้าวกระโดดบ่ได้เพราะว่าเรื่องของต้นไม้เรื่องของพืชผักเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เฮาเลี้ยงนี่ มันสิค่อยเป็นค่อยไปตามอายุของมันนะครับ แล้วค่อยถึงจะให้ผลผลิตเนาะมันบ่คือเฮาไปค้าขายพอค้าขายถูกที่ถูกทางแล้วเงินมันสิมาวูบๆๆนะครับผมมาหลาย บ่แม่นนะครับผม การทำโคกหนองนาการทำเกษตรผสมผสานและการทำทฤษฎีใหม่ มันจะค่อยเป็นค่อยไป ทุกๆอย่างจะค่อยเป็นค่อยไป ใจร้อนไม่ได้นะครับ มันต้องสู้นะครับ โคกหนองนานี่ต้องสู้นะครับ ใจต้องสู้ร่างกายก็ต้องสู้นะครับ แล้วก็ต้องเย็นให้พอนะครับผม นะครับ หมายถึงเฮานี่ต้องเย็นให้พอต้องรอให้ได้นะครับผม รอว่าผลผลิตเราจะเติบโต นะครับผมเพราะว่าต้นไม้นี่คือเคนตาวาเนี่ยล่ะไม่ว่าพืชอะไรต่างๆ ที่มีชีวิตเนี่ยมันใช้เวลาทั้งนั้นนะ เย็นให้พอรอให้ได้นะครับผม อันนี้ก็คือหลักที่เฮา ต้องนำมาใส่ในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ บางคนถึงบอกว่าเคนตารอบ่ได้ ในช่วงรอนี้เฮาก็ต้องวางแผนไว้ ตัวไหนเป็นพืชระยะสั้น ตัวไหนเป็นพืชระยะกลาง ตัวไหนเป็นพืชระยะยาวนะครับผม สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันอยู่ในช่วงประมาณ 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงสามารถเอามาบริโภค ได้นะครับ ต้องเริ่มบริโภคได้ ต้องบอกว่าจังซั่น พอเลย3เดือนขึ้นไป มันก็สามารถ หมุนเวียนเป็นวัฏจักรได้แล้วนะครับ อันนั้นก็คือหลักการก้าวไปทีละนิดดีกว่าคิดแล้วไม่ทำนะครับ หรือว่า ก้าวไปทีละ นิดนะครับ ดีกว่าคิดแล้วไม่เดินคือว่านั่นล่ะนะครับผม ถ้าเฮาบ่เดินเลยนี่เฮาก็ยังหยุดอยู่กับที่นะครับบ่สามารถที่สิ มองเห็นอนาคต ในการที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือฮะอย่าคิดเฉยๆนะครับ ถ้าอยากจะทำนะ ต้องบอกว่าจะสั่นได้ครับสำหรับคนที่เขาบ่อยากทำก็มีอยู่ ต้องบอกว่าตามความเป็นจริง เพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครชอบจริงๆ และคิดจริง ๆ ว่าจะทำลงมือทำแล้วนี่ ต้องทำต้องปลูกนะครับ คิดแล้วทำทันทีปลูกทันที นั่นแหละมันจึงถึงสิใหญ่ต้นไม้ถ้าเจ้าคิดแล้วบ่ปลูกต้นไม้มันบ่ใหญ่เด้ถ้าสมมุติมื้อใดที่เฮาเอาต้นไม้ลงดินนะ นั่นแสดงว่าเริ่มมีความหวังแล้วนะครับ เริ่มมีความหวังได้ต้องฟังให้ดีๆเด้ว่าเริ่มมีความหวังบ่แม่นว่ามันสำเร็จแล้วเด้นะครับผม พอเอาต้นไม้ลงปลูกดิมันต้องผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาว เจ้าคิดไว้เลยว่ามันมี3ฤดูกาล หน้าฝนนี่เจ้าสิเจอกับสภาพของ หญ้านะครับ หญ้ามันรกเพราะว่าฝนมันเร่งนะครับผมหญ้าจะขึ้นเต็มจะรกนะครับเจ้าต้องจัดการเรื่องของหญ้าให้ได้นะครับต้องจัดการเรื่องของหญ้าให้ได้นะครับปัญหาวัชพืชนี่นะครับผม เรื่องที่2นะครับแล้วก็น้ำนะครับอย่าให้มันท่วมนะครับผมอย่าให้มันกระขัง นะครับอันนี้คือปัญหาหน้าฝน นะครับผมส่วนปัญหาหน้าหนาวกับหน้าแล้งนี่มันจะเป็นเรื่องของความแห้งแล้งนะครับขาดน้ำแล้วก็ไฟป่านี่ไฟป่านี่สำคัญสำหรับผู้ใด ต้องบริเวณรอบๆข้างถ้าไฟเข้า ในต้นไม้เฮาแล้วนี่ โอ้ตายนะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับต้องเหมือนเริ่มต้นใหม่ คือหน้าหนาวกับหน้าร้อนนี่ห้ามให้ไฟเข้าเลยนะครับห้ามจุดห้ามเผานะครับ บ่ได้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราปลูกมาแล้ว5ปีนี่พอไฟเข้านี่หมดเลยนะครับผมเกลี้ยงนะครับตายต้นไม้ตายนะครับผมอาจจะรอดก็รอดแบบ บ่สมประกอบก็ได้ว่าง่ายๆไม่สมประกอบเท่าไหร่ นั่นแหละครับเหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่ดังนั้นนะครับต้องผ่าน ร้อนผ่านฝนผ่านหนาวพอผ่านไปพอผ่านร้อนจาก3ร้อน3ร้อนก็คือ3ปี2ปีหรือว่า2ปี นะครับ ร้อนผ่านร้อนสัก2ปี3ปีเนี่ย หรือผ่านหนาวสัก2ปี3ปีผ่านฝนสัก2ปี3ปีเนี่ย เจ้าสิเห็นมองเห็นความสำเร็จของเจ้าของเลย มันบ่แม่นความสำเร็จที่เกิดจากคนอื่นมันเป็นความสำเร็จที่เกิดจากเจ้าคิดเจ้าวางแผนเจ้าลงมือทำแล้วเจ้าทำแบบสม่ำเสมอแล้ว การเดินของเจ้านี่มันสิเดินแบบตอนแรกนี่อาจสิแบบว่าบังคับให้เจ้าของเดินอยู่ บังคับให้เจ้าของก้าวขาอยู่เพราะว่ามันเมื่อย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต้นทุนเนาะเรื่องของ การกระทำนะครับเรื่องของการเฮ็ดให้แบบสม่ำเสมอ ดังนั้นนะครับผม ถ้าเฮาลงมือทำนี่ก้าวไปทีละก้าวก้าวไปทีละก้าวนี่มันถึงนะครับ อาจบางคนก็อาจสิถึงช้าหน่อยนะครับบางคนก็ถึงเร็วหน่อยนะครับ บางคนก็อาจจะ ช้ากว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าปัจจัยต่างๆมันบ่คือกัน บ่ว่าสิเป็นปัจจัยเรื่องของ เงินทุนนะครับบ่ว่าสิเป็นปัจจัยเรื่องของพื้นที่นะครับพื้นที่เป็นแบบใดพื้นที่ไม่อุดมสมบูรณ์นะครับพื้นที่ขาดแหล่งน้ำนะครับ ปัจจัยทางด้านอากาศมันก็เป็นโตที่แบบว่าสิฉุดรั้งนะครับตัวฉุดรั้งให้แต่ละคนประสบผลสำเร็จบ่คือกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะประสบผลสำเร็จได้เลยคือคิดแล้วทำ นั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันก็ไปฮอดแต่ว่ามันสิไปช้าแหน่หรือว่าเร็วแหน่มันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้นำนะครับสิ่งที่เคนตาเว้ามานี่ นะครับ ดังนั้นพอเฮาก้าวไปได้แล้วนี่ การก้าวของเฮามันสิไปเป็นโดยอัตโนมัติ นะครับ ก้าวขาไปเฮาไปเรื่อยๆขาเฮาเริ่มมีเรี่ยวมีแรงในการก้าวขึ้นเรื่อยๆนะครับจากอาจสิช้าแน่นะครับก้าวไปก้าวนี่ก้าวนั่นก้าวนี่ก้าวนั่นไปเรื่อยๆนะครับผมเดินหน้าไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าก้าวถอยหลังนะครับผม แต่อย่าหยุดนะครับ <coughs> ถ้าสมมุติว่าใครหยุดนี่ จะเสียโอกาสและเสียเวลาทิ้งนะครับต้องบอกว่าจังซั่นการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ เฮ็ดแล้วหยุดบ่ได้เด้ครับผม เพราะว่าถ้าหยุดแล้วมันก็สิเหมือนกับว่าเฮาเอาเวลามาถิ่มเอาทุนมาถิ่มซื่อๆมาทิ้งเฉยๆนะครับโดยที่เราเสียเวลาไปโดยสูญเปล่านะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้นี่ก็อย่าทำเลยต้องบอกแนะนำจากสี่เด้แนะนำแบบตรงๆเลยนะครับไปทำอะไรที่ตัวเองรักนะครับมันบ่แม่นว่าเฮ็ดโคกหนองนาแล้วมันดีกว่าหมู่มันไม่ใช่นะครับมันต้องอยู่ที่ใจเราชอบหรือเปล่าหรือเรามองเห็นว่าประโยชน์ที่เฮาสิได้รับนี่มันดีบ่มันคุ้มค่ากับที่สิเฮ็ดบ่ คุ้มค่าบ่คุ้มค่าก็คือเคนตาเคย ลงไปไว้ในคลิปที่แล้ว ว่า ทุกอย่างที่คุณต้องการนี่มันสิได้มาแบบนั้นอาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ทุกอย่างที่คุณต้องการ ที่คุณจะได้มีอะไรบ้าง หนึ่งแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของได้แหล่งอาหารถ้าทำสำเร็จแล้วประมาณ 3-5 ปี แหล่งอาหารที่ได้นี่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกๆอย่างที่คุณปลูก ทุกๆอย่างที่คุณกินนี่ได้แล้ว ไม่ใช่แค่คุณครอบครัวนะครับครอบครัวเฮาก็ได้ หลายๆปากหลายๆท้องบ่ว่าสิเป็น3คนขึ้นไป5คนขึ้นไป นี่ อันที่2คือ ครอบครัวความอบอุ่นกลับมาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา อันที่3คือรายได้ รายได้สิตามมานะครับ รายได้จะได้ตามขั้นบันไดนะครับขั้นบันได นี่เป็นแบบใดก็คือค่อยก้าวเจ้าเห็นบ่สูงขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆคือกันกับที่เคนตาบอกว่าก้าวไปทีละนิดดีกว่าคิดแล้วไม่เดินนี่แหละยังไงมันก็ก้าวนะครับผม ส่วนถ้าเราอยากให้ก้าวกระโดดเราต้องคิดและวางแผนให้ดีเรื่องของรายได้นะครับ อันที่4นะครับผม4นี่ก็คือว่าเรื่องของที่พักผ่อนหย่อนใจนี่เจ้าได้แน่นอนล่ะนี่ ที่พักผ่อนหย่อนใจนี่พอมีรายได้แล้วเฮาก็ พอมีรายได้แล้วเฮาก็สามารถที่สิสร้างที่พักที่อาศัยได้ด้วยเงินที่เฮาหาได้จากโคกหนองนาจากเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่มันอาจจะไม่เหมือนคฤหาสน์ต้องบอกว่าจังซั่น มันก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเหมาะสำหรับเรานั่นแหละ จะเล็กจะใหญ่ก็อยู่ที่เรานะครับ อันที่ 5 นะครับ อันที่ 5 ได้หยัง ได้เรื่องของร่างกายและจิตใจ นี่ร่างกายและจิตใจดี สภาพแวดล้อมอยู่กับธรรมชาตินะครับผม ในพื้นที่ 1 ไร่นี่แหละ เมาะๆแมะๆของเฮานี่แหละนะครับผม แล้วก็บ่ต้องไปดิ้นรนเหมือนคนอื่นมากนะครับผม <coughs> เป็นหยังจั่งว่าบ่ได้ดิ้นรนหลาย เพราะว่าเรื่องอาหารการกินเฮามันอยู่โตแล้วนะครับ เราไม่ต้องดิ้นรนบอกว่ามาหาเงินซื้ออาหารการกิน หรือว่าผลหมากผลไม้ เพราะว่าผลหมากผลไม้เฮาปลูกทุกอย่าง หน้านี้ออกผลเฮาก็กินอันนี้ หน้านี้ออกผลเฮาก็กินแบบนี้นะครับ ตามฤดูกาล พืชผักก็คือกัน สัตว์เลี้ยงมีตลอด บ่ว่าสิเป็นไก่ บ่ว่าสิเป็นเป็ด บ่ว่าสิเป็นปลา มันก็กินส่ำนี้แหละครับ คนเฮาพื้นๆน่ะ มีหมู มีเป็ด มีไก่ มีปลา ส่ำนี้ เฮากินพื้นๆน่ะ นอกเหนือนั้นมันเป็นสิ่งที่แบบว่าโดนๆกินครั้ง บ่ว่าสิเป็นอาหารฝรั่งก็ว่าไป สปาเกตตอก สปาเกตตี้ อาหารทะลอกทะเลนะครับ เป็นครั้งคราว นั่นล่ะครับ นี่ อันนี้พอเฮาก้าวไปแล้วมันก้าวอันนี้มันเป็นก้าวที่สิก้าวไปสู่ความสำเร็จเนี่ย ก้าวไปสู่สิ่งที่หลายๆคนพยายามหาอยู่ทุกมื้อนี้ก็ย้อนอันนี้ล่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดอาชีพหยัง ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ทุกคนก็หวังไว้แค่นี้แหละครับผม มีอยู่มีกินนะครับ สิ่งที่หวังนี่ นี่ อยากกินหยังก็ได้กิน นี่เฮาก็คือกันนี่ อยากกินหยังก็ได้กิน นี่ ถูกบ่ ที่นี่สอง อยู่กับครอบครัว เขาก็หวังคือกัน เพราะเขาไปหาเฮ็ดอาชีพอื่น แต่บางครั้งมันไม่สามารถทำได้ เพราะว่าบางคนต้องไปเฮ็ดงานไกลบ้าน ต้องไปทำงานไกลบ้านนะครับผม ไม่สามารถทำได้เหมือนเราที่อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกกับเมีย อยู่กับผัวกับลูก อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยายนะครับ ไม่สามารถทำได้เหมือนเรา เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาบ่ไปทำงานกรุงเทพฯกรุงไทยนี่ เขาก็บ่สามารถที่สิหาเงินได้ นี่แหละครับ ข้อแตกต่าง <coughs> อันที่ 3 นะครับผม <coughs> เรื่องของรายได้ รายได้ของเฮาอาจสิบ่สู้เขา เพราะว่าเขาตั้งใจไปหาเงินโดยตรง ไปหารายได้โดยตรงเพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัวทางด้านนี้ ทางด้านเรื่องของอาหารการซื้ออยู่ซื้อกิน แล้วก็เรื่องของครอบครัวเนาะ ส่งลูกหลอกลูกเรียน หรือว่าส่งพ่อส่งแม่ ส่งเสียพ่อแม่ แต่เขาเสียเปรียบเฮา เพราะว่าเฮาได้ทั้งอาหารการกิน ได้ทั้งอยู่กับครอบครัว รายได้นี่อาจจะไม่สู้เขา เพราะว่าเขาตั้งใจไปหาเงินโดยตรง เจ้าต้องคิดแบบนี้เด้ ถ้าไม่คิดแบบนี้ ถ้าจะไปแบบว่าเอารายได้ไปสู้กับเขานี่ มันบางครั้งนี่มันบ่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยไปอยู่ในเมืองใหญ่นะครับ คนยิ่งเยอะ เงินก็ยิ่งเยอะ ต้องบอกคิดว่าจั่งซั้น เพราะว่าคนหลายนี่การจับจ่ายใช้สอยนี่มันก็เยอะนะครับผม แต่รายจ่ายมันก็เยอะตามมา นี่ต้องคิดตามความเป็นจริงนำเด้ บ่แม่นว่าได้หลายแล้วก็สิใช้หน่อย มันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่ารายจ่ายมันก็หลายคือกัน ถ้าเราเข้าไปทำงานในเมืองนี่ รายได้เยอะก็จริง รายจ่ายก็เยอะตามมา ภาษีสังคมมันอาจสิบ่หลาย แต่การอยู่การกินนี่ ซื้ออาหารการกินนี่ เช่าห้องที่อยู่อาศัยนี่ ค่าน้ำหมอกน้ำมันในการเดินทางไปทำงานนี่ แล้วก็ค่าภาษี ค่าประกันสังคมนี่ เขาหลายกว่าเฮาอีกเด้ครับผม นี่ อันนี้แหละคือประเด็นที่เคนตะสิชี้ให้เห็นทั้งสองมุมเลยนะครับ ว่าข้อดีข้อด้อยมันเป็นแบบใด มันบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่โคกหนองนาดี บ่แม่นว่าทำงานอย่างอื่นบ่ดี มันบ่แม่นนะครับ แต่ชี้ให้เห็นว่านี่แหละสิ่งที่เจ้าสิได้ในอนาคต มันเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เจ้าลองชั่งใจเบิ่งว่ามันแม่นบ่ที่เคนตะเว้านะครับ อันที่ 5 ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยเขาอาจสิมีเงินมาสร้างบ้านหลังโตๆใหญ่ๆ แต่ว่าเขาต้องใช้เวลาคือกัน แต่ของเฮาบ่ต้องหลังใหญ่ แต่ขอให้มันอบอุ่นไว้ก่อน สำหรับเคนตะเนี่ย บ่ต้องมาเลิศหรูอลังการคือคฤหาสน์ ต่อให้ใหญ่ปานใดเนี่ย ถ้าไม่มีความอบอุ่นในครอบครัว ถ้าไม่มีอยู่ไม่มีกิน ถ้ามีแต่แค่เปลือกนอกนี่มันก็บ่ได้นะครับ เปลือกนอกนี่หมายถึงหยัง หมายถึงว่ามันโอบมันหุ้มเฮาอยู่นะครับผม คือสังคมมีหยังเฮาก็อยากมีตามเขาน่ะนะ เว้าง่ายๆ มีรถก็อยากมีรถ ทั้งๆที่แบบว่ารายได้ของเจ้าของบ่เพียงพอนะครับผม มีบ้านหลังใหญ่ก็อยากมีคือเขานะครับ มีโทรศัพท์งามๆก็อยากมีคือเขานะครับ อันนี้คือมันตามบ่ทันดอกครับ คนเฮาตามเทคโนโลยีไม่ทันนะครับ เพราะว่าเฮาหาเงินบ่ทันนะครับผม ดังนั้นนะครับ คนที่จะตามทันจริงๆ ก็คือต้องมีเงินนะครับ ถึงจะสามารถตามเทคโนโลยีนะครับ ตามสภาพสังคมได้นะครับ นี่ บัดนี้ร่างกาย มาเบิ่ง มาเทียบร่างกายคนที่ไปเฮ็ดงานไกลๆ เขานี่ต้องทำงานทุกวันเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนะครับผม คือกันนะครับ เฮาก็เฮ็ดคู่มื้อคือกัน แต่เราสามารถแบ่งเวลาไปได้ ช่วงแรกเราจะลำบากกว่าเขาด้วยซ้ำไปนะครับผม เพราะว่าตากแดดตากลมตากฝนแล้วเนาะ มือก็บายขี้ตอขี้ตมขี้ดินไปแล้วนะครับผม มันบ่สะอาดคือเขา เขาอยู่ห้องแอร์เด้ ขาวนวลแหละ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชาย ขาวหล่อ หน้าตาดี สวยงามเลย ผู้หญิงก็ได้นะครับผม เจ้าบ่ได้แล้ว เจ้าต้อง ถ้าสมมุติว่าเจ้าเฮ็ดโคกหนองนานี่ เจ้าต้องมีคล้ำ มีดำนะครับ ต้องบอกว่าจั่งซั้น เจ้าสิมางามอยู่บ่ได้เด้อครับผม ช่วง 1 ปีถึง 3 ปีแรก คุณต้องสละเรื่องของความงามในตัวคุณไปก่อน ความสวยความหล่อของในตัวคุณไปก่อน นั่นล่ะ มันสิแตกต่างจั่งซั้น บัดนี้หลัง 3 ปีค่อยมางามมาหล่อนะครับผม เพราะว่าเป็นหยังจั่งเว้าได้ เคนตะเคยเห็นมาแล้วนะครับผม คือแบบนี้ล่ะ ช่วง 3 ปีแรก โอ้ย ดำปี๊ๆนะครับ ดำนะครับ จากคนขาวๆ มาจากกรุงเทพฯนะครับ ขาวนะ ขาวแบบว่าเบิ่งนี่ใสออร่าเลย พอมาถืกแดดถืกฝนถืกหยังดำเมี่ยงเลยนะครับผม นี่แหละครับคือข้อแตกต่าง พอหลังจาก 3 ปีมาแล้ว คนเรามันสามารถปรับสภาพได้ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเด้อครับผม ปรับสภาพได้แน่นอน เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็สามารถอยู่โตได้ อยู่ในแบบว่าเฮาบ่ต้องไปตากแดดตากลมตากฝนคือเก่านะครับผม นี่ จนหมู่พวกไอ้มาจากกรุงเทพฯเขาทักว่า เคนตะโตอยู่บ้านเพิ่นเป็นหยังคือขาวแท้ เพิ่นว่า เอาก็ขาวแล้วเนาะ บ่ได้ตากแดดแล้วคุมื้อนี้ เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานอยู่ร่มนะครับผม ต้นไม้มันใหญ่หมดแล้วแหม บ่ได้ไปออกตากแดดแมบๆคือตอนแรกเด้ เลยว่าจั่งซั้นนะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่เคนตะชี้ให้เห็นนะครับ บัดนี้ร่างกายของเฮามันก็ดี เฮากินทุกอย่างที่เฮาปลูก เฮาฮู้ว่าแหล่งที่มามันเป็นจั่งใดนะครับ บ่แม่นว่าผักโอบสารเคมี โอบยาฆ่า ฉีดยาฆ่าแมลงคือมาจากจีนนะครับ อยากไปไสก็ได้ไปอยู่นะครับผม เป็นครั้งเป็นคราวนะครับ ก็บ่แม่นว่าแบบว่าเลิศหรูอลังการหยังดอกนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เคนตะว่าก้าวไปทีละนิดนะครับผม ก้าวไปทีละก้าวดีกว่าคิดแล้วไม่เดินนะครับผม เอาไปเอามานี่ พอเขากลับมานี่ เคนตะเทียบนะครับผม ต่อให้คุณมีเงินเยอะขนาดไหนนะครับ บางเทื่อเฮาเจอวิกฤต เฮาเจอปัญหารุมเร้าเข้ามาหลายๆด้าน เพราะว่าบางคนก็มีภาระหลายคนนะครับ บ่แม่นว่ามีแต่โตของเจ้าของ เงินที่เฮาหามาได้มันก็ร่อยหรอลงเนาะ อยากซื้อหยังมันก็ยากนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องเงิน เงินนี้มันจะเปลี่ยนผ่านมือไปเรื่อยๆเด้อ ต้องบอกว่าจั่งซั้น มันบ่อยู่กับไผเด้ครับผม สังเกตเบิ่งติ ว่าแต่เฮาได้รายได้มันจกออกโลดตั๊ว นั่นแหละเขาเอิ้นว่าเงิน เงินนี่คือเงินผ่านมือไปเรื่อยๆ มันไม่มีเจ้าของเงินน่ะ มันบ่ได้บอก โอ้ย เจ้าของคือเคนตะ มาอยู่กับเคนตะ มันบ่แม่นนะครับ ว่าแต่ได้ปุ๊บมันอยากจกออกโลดตั๊ว มีแนวจ่าย มีแนวเสีย มีแนวซื้อโลดนะครับผม ดังนั้นมันต้องได้ทุกวันเด้เงิน มันต้องมีรายได้รายรับทุกวัน คือกันกับเฮาเฮ็ดโคกหนองนา ถ้าเราทำสำเร็จแล้วมันก็หมุนเวียนอยู่ในนั้นเลยนะครับ ได้เยอะได้น้อยก็แล้วแต่คนบริหารจัดการนะครับผม นั่นแหละครับคือคำตอบ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับช่องของเคนตะแชนแนลครับผม